สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอเอารูปนี้เป็นรูปประกอบแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมะลินะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะมาบอกคติเตือนใจนะครับ คนที่ปลูกมะลินะครับ พวกท่านจำไว้เลยนะครับว่าการที่เราปลูกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย เราปลูกเอาไว้กินนะครับ เหลือเอาไว้ขาย ฉะนั้นมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวนาปี เป็นข้าวไวแสง ท่านจำคำว่านาปีนะครับ หนึ่งปีปลูกได้หนึ่งครั้ง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะใส่ปุ๋ยกันทำไมนะครับ ในรอบแรก ผมไม่เข้าใจนะครับ และคุณดูข้าวยังไงควรใส่ปุ๋ยรอบแรก คุณก็ตอบผมไม่ได้นะครับ ผมถามบอกว่าให้ใส่ตอนใบตั้งใบแจ้ คุณก็ขยันขยออยากจะใส่ อยากจะรีบใส่ เพราะพวกคุณเห็นน้ำเห็นฝน ผมจะบอกเลยคุณใส่ปุ๋ยมะลิหนึ่งศูนย์ห้าไปปั๊บเนี่ย คุณจะเอาอะไรจากมะลิครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเขียว ยาวสูงขึ้นอยู่กับแสง ปุ๋ยใส่ไปเพื่อให้หนอนกิน แมลงกินเชื้อราลง แล้วคุณจะยังจะใส่กันอยู่ไหมนะครับ ในเมื่อข้าวพวกคุณมันก็ใบงอใบตกเหมือนกับหญ้าเนี่ย เพราะว่ามันได้ไนโตรเจนได้ยูเรียจากฝนปอยทุกวันทุกวันทุกวัน จนข้าวมันใช้ไม่หมดละครับ จนมันต้องไปตกค้างเผื่อหญ้า แล้วพวกท่านใส่ปุ๋ยทางดินไปปุ๊บเนี่ย ผมถามหน่อยว่าข้าวมันจะเอาไปเติมไปใส่ตรงไหนนะครับ ในเมื่อมันเอียดแล้วนะครับ ในรอบแรกเนี่ย อ่ะ ผมก็ไม่อยากจะบ่นไม่อยากจะว่านะครับ เพราะมองว่ามันไม่สุภาพนะครับ ผมแนะนำว่าปุ๋ยรอบแรก ถ้ากอไม่ตั้ง ใบไม่ตั้ง ต้นไม่ตรงไม่ใหญ่ไม่แข็ง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยรอบแรก ข้ามไปใส่ปุ๋ยรับท้องเลยนะครับ แต่ถ้าสูตรผม ผมบอกได้เลยว่าสิงหา ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหายังไงพวกคุณก็ต้องใส่ปุ๋ยได้ เพราะว่าข้าวมันจะเริ่มแกนเหลือง ไม่โต ก็สมดังที่ผมบอกว่า ข้าวมะลิ หรือข้าวปี ใส่ปุ๋ยทำไม ใส่แล้วก็ล้มตอนท้าย ข้าวมะลินาปีผลผลิตมันดีอยู่แล้ว แต่เราไม่สามารถควบคุมการล้มของข้าวได้ ผมถึงได้กำชับให้ฉีดหมาแดง ให้ฉีด สอง ดี สี่ ดี เพื่ออะไร เพื่อให้ข้าวมันอาน เพื่อให้ข้าวไม่โต จะได้ไม่ไปล้มตอนท้าย จะได้สิงหาไม่ต้องมานั่งตัดใบ เสียเวลาเวลาผลผลิตตกต่ำ ปุ๋ยอ่ะ ถ้าข้าวไม่ใบตั้ง ข้าวใบไม่โค้งงอ ค่อยใส่ แต่ถ้าข้าวใบใบโค้งงวย ใบตกดินเนี่ย คุณจะใส่เอาอะไรครับ นะ ผมฝากเตือนด้วยว่าจะใส่เอาอะไร ผมก็ไม่เข้าใจ ใส่แล้วคุณก็มาบ่นนะครับ โรคกิน แมลงกิน เชื้อรากิน และเรื่องน้ำเนี่ย มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย เขาโตตามน้ำด้วยนะครับ ฝากไว้ เห็นน้ำมีเยอะก็ใส่อัดน้ำไว้แต่พืชนะครับ ผมจะบอกว่าหัดปล่อยแห้งซะบ้าง เมื่อท่านควบคุมหญ้าได้แล้วนะครับ ฉะนั้นน้ำจะมีไม่มี เมื่อถึงเวลาที่ลูกพุมีนะครับ ก็คือลูกหญ้าเล็กๆเนี่ยอยู่ใต้โคนข้าว คุณฉีดยาฆ่าหญ้า ไม่ต้องไปดูต้นข้าว ฉีดแล้วก็รอฝน ถ้าคนมีน้ำหล่อมีน้ำเติมเหมือนในคลิปผมเนี่ย หรือว่ามีบ่อแบบผมเนี่ย เมื่อฉีดยาไปแล้วตอน สิบถึงสิบห้า วันเนี่ย คุณก็เอาน้ำวิสัยได้เลย วิสัยให้ท่วมยอดใบบัวเลยก็ได้ ให้ลอยใบเลยก็ได้นะครับ ลอยใบบัว ข้าวไม่ตายนะครับ ฉีดเสร็จ คุณก็รอ รออะไรครับ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ รอให้น้ำมันยุบ รอให้หญ้าใต้น้ำมันตาย แล้วคุณก็ปล่อยน้ำให้แห้ง แห้งไปเรื่อยๆเลยนะครับ แห้งไปจนกว่าข้าวจะเริ่มแดง เริ่มเหี่ยว ค่อยเติมน้ำ เนี่ยคือหลักการ ไม่ใช่ว่ามีน้ำก็จะใส่แต่ปุ๋ย ข้าวเขียวจนใบจะจะล้มใบจนเลียวน้ำจนเอียงตามลมตามน้ำก็ยังจะใส่ปุ๋ย สุดท้ายแล้วเป็นไง เชื้อรากิน โรคกิน คุณโทษใครอ่ะ ก็ควรจะโทษตัวเอง คุณไม่ต้องมาถามหรอกว่า ข้าวใบงาม ฉีดอะไรทำอะไร ผมบอกเลยนะครับ ข้าวใบงาม ข้าวใบงอเนี่ย มันเป็นที่พันธุกรรมของมะลิหนึ่งศูนย์ห้า คุณไม่ต้องไปดูหรอกว่าไอ้ใบข้างอ่ะ คุณดูแต่ใบยอดใบยอดที่ผมเคยบอกว่าใบยอดอ่ะถ้าใบยอดตั้ง นะครับ หนึ่งเลยใบยอดตั้งให้ดูอะไรเพี้ย ใบยอดตั้งให้ดูหนอน นะครับหนอนกอเนี่ยคุณจะเพิ่งไปคิดเลย มะลิเนี่ย ต้นมันยังไม่ไปไหนเลยครับมันยังเป็นแค่ไม้เรียวอยู่เลย ต้นเท่าตะเกียบเมื่อไหร่อ่ะ คุณค่อยคิดถึงหนอนกอนะครับ คิดถึงแต่หนอนม้วนใบ เพี้ย แล้วก็หญ้าแค่นี้ครับคุณทำได้ไหม อ่ะเติมกรดอะมิโนกับแคลเซียมไปให้ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับข้าวมะลิแล้ว ปุ๋ยทางดินน่ะ มันกินทางใบอยู่ทุกวัน ฝนที่ตกอยู่ปล่อยๆทุกวันนั่นแหละครับปุ๋ยทางใบชั้นดี ที่ทางดินแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ อ่ะ ชอบใส่กันจังช่วงแรกเนี่ย แต่ทำไมช่วงท้ายช่วงรับท้องเนี่ย ถึงไม่ใส่ ผมถามก่อนว่าคุณทำนาโชว์คนอื่น หรือคุณจะทำนาเพื่อประสบความสำเร็จ อันเนี้ยผมฝากไว้ให้ นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำนาให้สำเร็จ คุณต้องดูใบข้าวเป็น คุณต้องใส่ปุ๋ยให้ถูก และสิ่งสำคัญคุณต้องรู้ว่าข้าวที่คุณปลูกแต่ละพันธุ์เนี่ย มันโตตามอะไร มันงามตามปุ๋ยตัวไหน ปุ๋ยหรือว่าข้าวเนี่ย บางตัวเนี่ยมันไม่ได้ชอบปุ๋ยขนาดนั้นหรอกนะครับโดยเฉพาะมะลิเนี่ย เพราะว่ามะลิเนี่ย มันปลูกปีละครั้งคุณฟังไม่ผิดนะครับว่าปีละครั้งปีละครั้งดินคุณมันก็ปีละครั้งถูกไหมครับ อันนี้ผมขอพูดถึงคนที่ทำแต่นาปีนะ ไม่ได้นาปัง ถ้านาปังคุณต้องใส่สองรอบนะครับแต่ถ้านาปีเนี่ยหรือว่าปีละครั้งเนี่ย ถ้าใบไม่แจ้ใบไม่ตั้งอ่ะคุณไม่ต้องไปใส่เลยปุ๋ยอ่ะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา นะครับฝากไว้ ถามกันมาเป็นร้อยๆว่าใส่ปุ๋ยอะไรผมแค่อยากจะบอกว่า พวกคุณอยากจะรู้แต่เรื่องปุ๋ย พวกคุณอยากจะรู้แต่เรื่องยา แต่พื้นฐานพวกคุณไม่มีเลยนะครับ พื้นฐานการดูข้าวว่าใบงอใบไม่งอคุณก็ตอบผมไม่ได้ นะครับ ผมบอกให้คุณปล่อยเปียกสลับแห้งคุณก็บอกว่าจะแห้งถึงไหนเปียกถึงไหน แห้งจนเกือบแดงอะครับค่อยใส่น้ำ แห้งจนข้าวมีอาการใบห่อนะครับนั่นแหละ ถึงค่อยใส่น้ำ สำหรับนาปีนะครับ ส่วนเรื่องหนอนแมลงเนี่ย คุณก็ดูใบข้าวเลยครับมีหนอนม้วนใบ คุณก็ฉีด นะครับ ส่วนหนอนกอเนี่ยผมขอไว้อยู่แล้วนะครับก็คือยี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า แล้วก็ห้าสิบห้า หกสิบเนี่ยผมขอแค่เนี้ยหนอนกอสามรอบนะครับคุณจะบวกแคลเซียมเพื่อไม่ให้ข้าวงามคุณจะบวกกรดอะมิโน เพื่อให้มันหาอาหารในดินได้เก่งขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ผมขอแมลงไหนๆคุณก็จะฉีดนะครับส่วนปุ๋ยเกล็ดเนี่ย ใส่ได้ครับถ้าไม่เป็นโรคไม่เป็นเชื้อราแต่ส่วนใหญ่จะเป็น นะครับ เชื้อรายุบเนี่ย ก็อย่าใส่ วันนี้ก็ บอกแค่นี้นะครับไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ